สวัสดีวิดีโอที่2สำหรับวันนี้ ก็คือว่าเรากินมาม่าใช่ไหม <laughs> เรากินมาม่าแล้วก็มาม่าที่เป็นซองของที่ซอง59โชคดีคือหลักเกณฑ์คือเราต้องแบบอย่าเพิ่งซื้อแพ็คใหญ่อะ <laughs> จำไว้คือมันไม่ใช่มาม่าต้มยำกุ้งอะเราให้ดู มันไม่ใช่มาม่าต้มยำกุ้งด้วย เราจะให้ดูเงินเก็บเราด้วยเราฝึกเก็บตังค์เราเชื่อว่าคนที่ดูเราอ่ะจะฝึกเก็บตังค์พร้อมเราเหมือนกับว่า เราอยากจะมีรถมีบ้านเราก็ต้องมีรากฐานของเงินเราก่อนใช่ไหม <laughs> เราจะฝึกเก็บตังค์เพื่อที่ว่า เก็บไว้นั่นแหละ จะได้วันหนึ่งเราจะได้นอนกินดอกได้ไง วันที่เราเหนื่อยแล้วก็แก่ชรามากแล้วเหมือนในหลวงไง เหมือนกับว่าทำมามากแล้วพอตายไปแล้วก็มีเงินให้ลูกให้หลานอีกไม่ลำบากอะ ถ้าทำแบบนี้ไม่ลำบากแต่ถ้าอวดร่ำอวดรวยซื้อของไม่คิดไม่อะไรเงี้ยอาจจะจน ฉันคิดอยู่พวกนี้น่ากลัวนะก็เขาอาจจะใช้ชีวิตแบบฉันมาทั้งชีวิตแล้วเขาอาจจะอยากแบบว่าทะเยอทะยานดูบ้างอะไรแบบเนี้ย ก็ลองดู แต่ฉันไม่แนะนำนะแต่ก็โอเคถ้าโอเคถ้ายังคิดว่าทำดีแต่เมื่อไหร่ที่เราเบียดเบียนคนอื่นเนี่ยเรามักจะได้สิ่งที่ไม่ดีกลับมาวาระจิตนั่นแหละเราจะสอนเรื่องวาระจิตหมุนได้ คือ ถ้าสมมุติเราไม่ชอบใครก็แนะนำว่าอย่าไปยุ่งกับเขาจะดีกว่าเพราะว่าวาระจิตเขาอะ พวกเธอมีสมองใช่ไหมยังใช้สมองคิดอ๋อฉันเข้าใจตรงนี้แล้วว่าฉันจะเป็นด็อกเตอร์คนแรกเลย ก็อาจจะพูดให้หลงฟังบอกว่าฉันจะเป็นไม่เชิงหรอกฉันจะพูดให้เธอว่าฉันจะเป็นด็อกเตอร์คนแรกเลยที่จริงๆเนี่ยการเรียนเรื่องสมองเนี่ย ในหลวงจะมีหลักสูตรเหมือนกับว่าให้ดุษฎีบัณฑิตอะกิตติมศักดิ์หรือประมาณว่า เป็นคนที่เรียนสูงมากสูงแบบปริญญาเอกกี่ใบกี่ใบอย่างนี้เลยถึงจะเข้าใจเรื่องไม่แน่ใจตรงนี้นะคะขอพูดไว้ด้วยความเข้าใจในสมัยก่อนที่ยังคิดได้ ก็คือเหมือนกับว่าจะให้พูดเรื่องพวกนี้เกี่ยวกับความคิดเกี่ยวกับความรู้สึกทีนี้ฉันก็จะบอกว่าความรู้สึกเนี่ยมันทำให้สมองสั่งการได้อย่างเช่นว่า เข้าใจไหมยากฉันบอกเลยว่ายากมากทุกวันนี้ฉันต้องอยู่กับตัวเองแล้วเหมือนกับว่าเด็กที่ฉลาดมากเนี่ยจะเรียนรู้เรื่องสันดานเหมือนกับว่าไม่ได้มานั่งดูรูปร่างแบบไม่ดูร่างกายไงที่เราจะรู้ว่าเอ๊ะอะไรอะคำพูดไงคำพูดที่มันเหมือนกับว่า วิศวะอาลามกทุกคนเลย <laughs> เขาว่าอย่างนั้น มันก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกมั้งจริงอะ ถ้าเทียบกับพี่ฉันดูนะนี่เดี๋ยวฉันให้ดูการเก็บฉัน ฉันจะไปฝากธนาคารทุกเดือนเลยมันอาจจะเป็นความสุขก็ได้นะการเห็นยอดเงินในบัญชีที่มากขึ้น <laughs> เฮ้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 900แล้วอ่ะ มันก็เก็บทุกวัน เดือนนี้ใช่ปะเดือนนี้เดือนสุดท้ายที่ฉันจะใช้ตังค์คือก็ไม่สุดท้ายหรอกมั้งก็อาจจะซื้อของใช้ในบ้านเข้าแค่นั้นจบ แล้วก็เดือนหน้าก็จะเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดีป่ะแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้เด็กที่ คือเราจะเป็นเด็กคนแรกของโลกดีป่ะที่คิดไวกว่าคนอื่นดีป่ะเหมือนกับว่าทำอะไรให้มากกว่าคนอื่นเหมือนกับว่า ไม่รู้ว่ะก็เกิดมาอ่านใจได้อะจะให้ทำยังไงอะไรประมาณเนี้ย